ปู่ย่าตายาย นะครับ สิ่งที่ จะเป็นอุปสรรคปัญหาใดๆนี่ก็จะ ผ่านพ้นไปในทางที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าการกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ เครือญาติญาติพี่น้องนี่ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะครับเป็นความเชื่อ ซึ่งหลายคนก็ ปฏิบัติเสมอต้นเสมอปลายก็ได้ดีมาโดยตลอด ยกตัวอย่าง พวกเรานี่แหละครอบครัวพินมาศนี่แหละ ลูกหลานทุกคนก็ให้เกียรติและก็เคารพผู้เป็น ปู่ย่าตายายผู้เป็น ลุงป้าน้าอา นี่คือเสน่ห์ของพวกเราถ้ารักษาความดีเหล่านี้เอาไว้เนี่ย ยังไงพวกเราก็ไม่มีวันอดตาย แล้วก็มันเป็นเนื้อนาบุญที่เหมือนกับว่า ไม่เห็นได้อะไรเลย ไหนไหนว่ารวยไม่เห็นรวยเลย การที่เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมันคือสุดยอด ของทรัพย์สินที่เรามีอยู่ในตัว ถ้ามีเงินจำนวนมหาศาลแต่ว่าเราสุขภาพไม่ดี ก็ไม่มีประโยชน์ นะครับมากนัก มีอยู่แต่ไม่มีมากนักแต่ว่าถ้า อายุหมื่นๆปีสุขภาพแข็งแรงเดินไปไหนมาได้สบายร่วมกิจกรรมได้นี่คือสุดยอดของมหาสมบัตินะครับ ฝากลูกหลานในโอกาสเทศกาล ปีใหม่ ปี 2568 นะครับ ปู่ย่าตายายที่ เรา เรียกหรือว่าเคารพนับถือท่านที่ตามที่เรา เป็นลูกเป็นหลานสายญาติเป็นผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อ นี่แหละเราก็จะเรียกตามนี้ ก็ขอบคุณลูกๆและหลานทุกคนที่ ได้รวมใจเป็นหนึ่งนะครับมาทำบุญแล้ว นี่เขาเรียกว่าสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันในขณะเดียวกันแล้วก็นำพาเอาบุญกุศลที่ทำในวันนี้ เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายด้วย ท่านก็รับทราบรับรู้เพราะฉะนั้นเราจะไปไหนเดินทางไปไหนก็จะอย่างน้อยๆก็มีคุณพ่อคุณแม่คอยปกปักรักษาหรือคอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีไม่งามจะมาหาเราเนี่ยให้ออกไป เราไปทำงานก็ราบรื่นลูกน้องก็เชื่อฟัง ไม่มีคนที่จะ คอยขัดผลประโยชน์หรือ ไม่มีความซื่อสัตย์กับเรานะครับ ก็ขอให้ลูกหลานนั้น รักษาความดีเหล่านี้เอาไว้เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นเขาทำไม่ทำเป็นเรื่องของเขาไปแต่เราทำดีที่สุดแล้วขอให้ ทุกคนมีความสุขโชคดี มีชัยตลอดปี ใหม่ 2568 และตลอดไปจ้าขอบคุณครับบ๊ายบา
สาธุครับผม
ย
ของฝากจากอาเกียครับผม
<laughs> เริ่มแสดงว่าเริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่แล้ว <laughs> ทำไมที่ว่าเริ่มแก่ก็เริ่มบ่นนะ คือคนที่มีอายุนี่ ส่วนมาก ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละเราว่าจะเอาของไม่รู้พ่อกับแม่เข้าบ้านหรือยังว่าจะเอากระเช้า ตั้งใจจะกระเช้าไปให้ทั้งหมดเลย เตรียมมาอยู่ในรถพ่อกับแม่อยู่ไหมเข้าบ้านหรือยังตอนนี้
น่าจะเข้าบ่ค่ะ
เนาะ
อาจจะยัง เดินยังไม่เย็นก็
โอ